สวัสดีครับพี่น้อง หาเลาะบุญพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมา มาเจาะคนป่วยไป
เออ เอาปกติอยู่หน่อยนึง
อุ้ย พู้น
สบายดีพี่น้อง
ป๊าด ได้แฮงเลย
เหื่อก็แข็งแฮงก็หลายเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ขึ้นนั่งเทิงเด้อ
นั่งลุ่มก็ได้
นั่งลุ่มก็ได้ ขึ้นยังเทิง
สบายดี
เออ
กินข้าวได้หลายแล้วเดี๋ยวนี้
หลายก็บ่หลาย ยังบ่ได้หลายปานใด กินอยู่ของบ่หลาย
ร่างกายปกติแล้ว ผิวพรรณคืนมาเพิ่นเลย
แม่น คืนแล้ว
เนาะ ก็คือว่าฟื้นโตเร็วเติบอยู่
เออ
เอาดีนะ
อหลีหั่นแหละ
ขึ้นมานั่งเทิงพี่ของเฮา โอ้ ใหญ่ขึ้นกว่าเอาเลย เอา
จนได้เมีย
เออ เมียก็มานำบ่
โอ้ย โดยว่าซะ
ว่าบ่ได้เจ็บ เจ็บใส่ ว่าบ่ได้เจ็บอีกแล้ว
สะออนเมียได้จังหวะน่ะ สะออนเมียบักหลัง
อ้าว มีขนม
แม่ อีแม่มานั่งพี่
มานั่งมากิน
มาแกะขนมแม่
นี่แหละคนบ่ปกติ คันคนปกติน่ะบ่อึดแนวกินได๋
เออ
ในเฮือน
มันก็ปกติไปแล้วแข้งขาไปเหี่ยวเขาเห็นเนาะ
เอาไปหาเงินหาคำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่เห็น มันมืด
แต่ท้องยังบ่ได้ลงอยู่เนาะ
ท้องก็มันก็แน่นี่ใหญ่ คนท้องใหญ่แน่เนาะ
เอาก้อนหนึ่งไปกอดกัน
ปกติแล้วหั่นน่ะ บีบแต่เก่ามันสิเป็นบ้ำเป็นบ้ำเนาะ อันนี้บ่ได้เป็นปานใด
น่ะ มือตีนมันก็เหี่ยวเบิด
เออ เหี่ยวค่ะแล้ว แข้งขาก็เหี่ยว
กระต้อยอีกแล้ว
เบิดแล้วน้ำนะ น้ำแข็งน้ำคานั่น
มันเหี่ยว
เบิดแล้วก็ในแข่งกันเนาะ
รอดไปแล้ว
หากไปดูดแต่ถือเรียกแต่ผุนแต่ว่า เออ
มัน
ไปเสร็จขึ้นแล้วครับ ก็ว่าได้แพทย์หมอครับ ปกติ เออ
นั่นแหละมันเบิดแล้วนี่เบิ่งครับ
น้ำก็น้อย
เบิ่งก็พอฮู้อยู่ว่ามันเบิด เพราะว่าแข้งขาน่ะปกติ
มันเหี่ยวค่ะ มันดำเข้าเลยเนาะ มันดำ มันเป็นขี้นางเฮาเลย
โอ้ย ย่างน่ะคือบ่มีวิญญาณนี่ เบาว่อนบ่อน
เฮาเคยหนัก อันนี้มันเคยหนัก
มันเบาแล้ว เพราะว่าน้ำเฮาออกเบิด
เด้ บ่อนกิ้งไปกิ้งมากัน
กิ้งเอาบ่
โอ้ยเนาะ อันลุกบ่ได้เด้
เออ ตะกี้นะ
เออ มันแดด
สภาพตะกี้นะ
เออ มันแดดก็กิ้งออกไป น้ำแดดออกไป
ไปพิง
เออ
มันหนาวกี้เนาะ
มันหนาว
เดี๋ยวนี้ย่างก็ปกติแล้วแต่ว่า
เออย่างหักบ่ปกก็บ่ปกปานนั้น จากต่ำจากสูงจักหน่อย
เออ ขึ้นอันนั้นโชคมันขึ้นเอง
ขึ้นเฮือนนี่โอ้ย
แม่น
ขึ้นเองแหละ
เออ
ยามเช้าก็ลุกออกมาออกกำลังกายเฉย น่ะ
เออ นั่นน่ะมันก็ เออ
ย่างก็น่ะ
แต่ไปเดี๋ยวเอาอีหยังซะเด้อ
<laughs>
เกิบบ่ใส่
ย่างปกติที่หัวมันสิไปย่างได้บ่เจ้า
อ่า
ก็แม่นแหละ
เออ
เออแม่นั่นแหละ
แม่นแม่นแม่นมาเฮ็ด
ขนาดโซมก็ยังสาวหายใจว่าซั่นเนาะ
เออ
ว้าย
มาหมดครับมันสิช่วงสิเช้ามันก็มีหนึ่งแหละ
อืม
มาขับมาสู้เฮา
ขาดสิบ่ตาย
อืม
ก็ยังว่าอันว่าวจมแต่เรื่องตายก็ยังว่าคนมันบ่ได้ตายง่ายก็ยังว่า
เออ
มือมามือหนึ่ง
โอ้
มามือหนึ่งกัน
มันบ่ได้ตายง่ายปาน
ชุบลูก
ว่าไป
นั้น
มา
ก็เกณฑ์ก็ดูน้ำออกน่ะเซ็ตก็ช่องเถื่อไดตายช่องเถื่อได
อืม
อืม
ก็บ่ตายซั่นน่ะ
เออสรุปไปน่ะ
หากว่าเพื่อนเนอะว่าน้ำรวจอีนี่อีนี่นั่น
อืม
ได้ย้อนอีนี่
อืมอืม
บ่ตายก็บ่ตายแต่อีนี่เด้
กับแม่มันนี่แหละนี่เออได้ย้อนหลานบ่ตายย้อนหลานเออ
กับเจตวนบ่ อืม
เพลงน่ะออกมานอกน่ะมาสลบ แม่คนนี้เอิ้นเอิ้นลิเอิ้นในหูนี่ เสียงน่ะไปไว ไว
บำบำไป
เออ
เออ
ม่วนม่วนคนตายน่ะ
เป็นไงเฮ็ดบ่
แนวนี้คนตายน่ะ
เฮ็ดบ่ผู้เขาเจ้าตายคืนเขาเจ้าจื้อเขาเจ้าจื้อกันเด้
เออ เสียงนั่นแบบเย็น ห่างออกห่างออกเขาก็ม่วนไปนำดะ
เอ้ย จำมันสิอยากไปบ่คนเขาบ่ม่วนไปนะ
เออ เออ มาแล้วเพลงกูเมื่อมาก็อ้าวกูก็มาอยู่ในอกสีว่ะ
อ่าครับ
อืม
คือว่ากูสิเมื่อว่าคือผู้เดียว
อ่า
เมียว่าเจ้าตายไปเลยได้เฮ้ยเมีย
อืม
อ่าอ่ายังบ่ตายเลยเนาะ
โอ้เออตาขาวขลานอยู่เด้
เออ
เออ
มันก็ตกบุกตกใจไปแล้วก็ทำว่าตายไปแล้ว
อืม มีแต่ว่าคันว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ คันบ่ได้มีลมหายใจนั่นเมียก็สิโทรเอาเอื้อยเอาน้องขึ้นไปเอา
อืม
อ่าปลาสุกกับเมไปเนาะ
เออ
อืม
ก็แม่นนะ
ของมันตายเลยเด้
<laughs> เป็นผู้เว้าคักเลย
ก็แม่น ก็ว่าตามจริงนี่นะเนาะเห็นบ่คือดังชื่ออ่ะคำมันกูบ่พืชมานี่สีเหลืองๆช่วยจะนอกก็เลือกเออมายังช่วยเหลืองหอยลงศพมันว่า
เออ
นางชื่อมันผิดอันนี้ผิดกรรมปีนี้
อ๋อปีมันสิตายปีนั้นน่ะ
ผิดชีนควายดอนควายตูนเออเพิ่นก็ไปกินเพิ่นก็ตอนนี้มาถือขี้โลดเอ็ดบ่ได้ถือได้ดักช่วยนะ
บาดนั้น บาดแรกว่ากัน
ลูกไอ้จะลูกไอ้จะมาแล้วมันผิดควายตู้
ตอนตะกี้แต่ตายตอนตะกี้แต่แทงน้ำออก มันน้ำออกหลายเลย
มันเมื่อยเนาะ
เออเมื่อยเมื่อย
มันเมื่อย เออบ่ขาดดอกเชือกบักใหญ่
เมื่อยเด้เมื่อยเด้เมื่อยเด้ตัวเองว่ะ
เชือกบักใหญ่ไปได้บ่ขาดดอก
เออเมื่อยแล้วมัน ได้ยินเสียงแสกแสกแสกในหูแล้วเย็นไปเย็นไป ม่วนไปม่วนไปแล้ว สลบไว้เมียว่ะ
อืม
อืม
บัดมื้อนั้นสิออกมามื้อนั้นนะ
อ่า
โอ้ยสิเมื่อได้จากเมื่อแล้วว่ะ
อัน
อืม
แม่ว่าสิไปป่าดไปแล้ว
ยังบ่มีงบ
เออ ยังบ่มีงบบ่เออ
บ่มีงบ
เพิ่นก็หาก็หั่นแน่
เออก็พอเนาะ
เออผู้
เฮาเองนี่แหละที่พาไปก็โตก็ยังบ่หามแนงแน่
เออผู้สิพาไปก็อันนี้
เออ
เออ
อืม
แต่เราหั่นเราแห้งเราแห้งซะก่อน
ก็แม่นอะไร
คนโชว์คนปัวคนโซ่
ไป
ผู้คนโซ่นี่สิพาแม่เฒ่าไปปัวไปปาด
วะ
อีกอย่างเราก็ยังงานไปมาได้อยู่
เออล่ะ
ยังอันนั้นอยู่
มันก็ยังได้อยู่
แล้วก็ยังบ่ได้เจ็บแต่เครื่อง
บัด
ยัง
บ่ได้เนาะ
หมอนี่ผัดสิไปนั่งหาหมอก็ท้องงึง
ว่ายัง
คืนมาอีก
เออ
เออ นั่งรถไปก็สิหามคนโซ่นี่นะ
จะ เออสรุปแล้วจะหมอสิเบิ่งไผ
โอ้ย
หมอก็สิเบิ่งยากแล้วไม่เฒ่าคือลูกเคยเป็นไปเชื่อ
เออ เออ
เออ หักช้ำนี่เราว่าปกติแหน่เนาะ
โอ้ยแม่ไข้หัวน่ะมันงัวขาวนะ
บ่เออ
ยาหัวตัวเอง
บ่
เออหักนอนกลางคืนก็หลับบ่ได้นะ
เออรับ
อืม
นอนอิ่มปกติ
ปกติบ่ได้หืดหอดคือเก่า
บ่
กินข้าวกินน้ำก็ปกติแล้ว
กินข้าวแซ่บนอนหลับมันก็ค่อยมีแฮงมาดอกพ่อแม่เฮาเว้านี่เด้
ดีใจเด้พี่น้อง
ถ้ากินข้าวแซ่บมันก็มีแห้งมาดอก
เพิ่นยังว่าพ่อแม่เว้ากินข้าวแซ่บนอนหลับ
มันไม่ได้แนะนำให้ใส่สโลมบ่
บ่
โอ้ไปใส่สะโลมแห่งตื่มน้ำแล้ว
ใส่สโลมตื่มน้ำเลยตี
เออเขาเพิ่นบอกให้ใส่แล้ว
เออเนาะแม่นนั่นแหละ
ก็บ่ใส่อันยาอันน่ะแบบเก่าน่ะ
เออเจ้าดูดน้ำอยู่ไปจังสิไปใส่สะโลมเออ
ยาขวดน้อยอันเก่าแล้วมื้อละไปมื้อละใส่ขวดเดียว บ่ได้ใส่อีกแล้วบ่
ไอ้บ่
เบิดเงิน
เออบ่ได้เอาขวดเดียวซะก่อน
เอาขวดเดียว
ใส่ยามีแห้ง
ยา
อืม
ขวดน้อยๆที่เคยเว้านี่
หน้าน่ะก็เหี่ยวค่ะเนาะบัดนี้มันก็มันเหี่ยวกันแท้น่ะ
เออเหี่ยวไปแล้วมือ
ตะกี้ของหน้าจุดว่าห้าวจัง
มันเหี่ยวแล้วเพราะว่าน้ำออกเขาได้ไหม
บ่แล้วหน้าตะกี้บักใหญ่เนาะเฮามานะ
ดูดน้ำออก อ๋อมันไกลหัวบ่ได้น้ำ
ตาจนเมินบ่ได้เนาะ
เบิ่งบ่ได้ขีบตัวเก่าหั่นเนาะ
เออ
ตา
เออ
จนตาก็บ่ขึ้น
จนเมินบ่ขึ้น
ขีบน้องพ่ออันพ่ออีมินี่แห่งคักแล้ว
อืม
เออมือเขาพอไปนี่แล้วก็เคยหลานน่ะเนาะ
ให้ก็ขึ้นข้างแล้วตอนนั้นน่ะ
เข้ามาตับอีทนะ
เออ แล้วเมื่อแล้วก็ถามเคยหลา เคยหลาเป็นไงโอ้ย
นางแหง
ใหญ่ขึ้นหนักเต็มที่ได้มันเคยหลากะ
ไปหามเข้ามาขนาดหามเข้ามาข้างหน้านะบ่ได้บืนคือทางนี้
เออ ถามข่าวอยู่ได้บ่ได้ว่าก็คือถามเคยหลาพระเจ้าบ่ว่างบ่เออ เป็นจังไดโอ้ยหนักแฮงมันน่ะ
เราคน นั่นโอ้ยเราเข้ามา
เออ แล้วเบิ่งคนออกเด้
อืม
หนักแฮงบ่แล้วมื้อ
ไปเห็นกันอยู่กับซอกมื้อนั้นก็พออีมิน
อืม
เต็มมาแต่หาหมอเพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อแหวซื้อนะ
เห็นบ่
ข้อยเห็นเพิ่น ค่อยควักเพิ่น โอเล่ ลุงคือมาได้เพิ่นว่า
อืม
<laughs> มือไป
โอเล่ ตึงืดแท้นี่เพิ่นว่า
มือไปเสกบ่
จนตื่นเพิ่นตื่นข่อย
มือไปเสกพยานนี้ เอ
ว่าไปเสก
อ
ไปกวดคืนน่ะบ่
ลูกเสกโลกนะ
มือไปเสกเด้มือสิไปกวด
เฮาเข้าตลาดเราก็เข้าตลาดเราออกมา
แล้วก็จะตื่นเขาว่า
ข่อยร้อยมากับไผโอเล่เราว่า ลุงเราว่า
<laughs> แล้วก็ขยกบาปเลยเนาะ
เจ้าก็หาไผลุง
เออ มาคือมาจอบมันได้พออึ้งลืออยู่เนาะ
มากับป้าเจ้า
อ๋ออึ้งลึงเขาจนแบบ
เออ
อึ้งลึงนะว่าอึ้ง
เอออึ้งลือ
รู้เรื่องอะลี
ลึง
นี่เหรอ
หั้นแหละตอนนั้นน่ะจนบ่จักแนวสิว่า
อะไรเศร้าเลยเนาะลุงเนาะ
เออเจ้าบ่จะได้เว้าอะไรอึ้ง
ป้
เออ
ลือ
าเราอุ้ย
ขาแข็งก็จนว่า
ยังเพิ่นป่วย
เจ้าใครขับรถลุงข่อยไม่ขับมาเองโอเล่เราอะขับได้
เออ
ถ้าแม่นบ่ได้ดูดออกนั้นสิหายใจบ่ได้หั่นแหละ
โอ้ยตายแล้วป่านนี้
บ่แล้วมัน แน่นขึ้นแน่น
อืม
ตายแล้ว
ตายอีดี
ขึ้นได้
แม่นไปสวรรค์น่ะเขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้กันเนาะ
เออ
กลับมาตายกลับมาตาย
หายใจบ่ได้
มาก็สิบ่ฮอดพุ่นน่ะ
แบบว่ามันโยขึ้น
บ่
มันโยขึ้นปอดเนาะ
ขับไปอันขับไปมอสวรรค์กะ
เสียงรถไฟเลย
บ่รถเขา
จักโลดเลย
เขาไปเฮือนข่อยซาบ่
มันก็จะ
อ๋อเขาเจ้าเข้าไปพุ่น
เออบอกก่อน ไม่ใหญ่มาส่งมา
บักอันนี้แล้วก็เอาไปดูดน้ำทำ
ไม่ใหญ่มาส่งบ่ลูก
นี่
พ่อใหญ่บ่น่ะ
บักอันนี้ก็ไปนำนี่นะ
น้อยๆ เลย
มันเรียกไปนำ
อืม
บอกวัดบ่ลูก วัดคือไปเจาะพุ่นลูก
มาเขาสิเมือ
เขาสิอวยโลด เขาสิโลดโลด
โอ้ ครับพี่เอา
โอ้ย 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 ลูกข่อย
เออ อันนี้ลูกบ่
หลาน หลานลูกน้องชาย
เออ ลูกน้องชาย
มันสิมีลูกได้ใช้ข่อยก็มีอันบ่ได้มี
บ่เออ
เออ
พ่อก็ได้ แม่ก็ได้
มีแต่บักงัวผู้เดียว มีแต่บักต้นนั่นแหละ เออ ก็ลูกเพิ่นนี่แหละ เขาอยู่ไทยพุ่น มันก็บ่ได้มาใกล้เฮา ลูกเขาเจ้าก็ได้ ลูกเมียก็บ่มา ลูกเขาก็บ่ได้มา
เออ คณะแคทก็บ่ได้มาจักเทื่อบ่
บักงัว
บักงัวแม่
บ่แล้ว โอ้ ลูกเมียก็บ่มาแล้วอ่ะ เด้ คณะแคทก็บ่มา
ลูกเฮา ลูกเมียพี่
เออ เขาก็บ่มาเลย
ใช่พี่
เออ
โอ้ย
เมียนี่ก็บ่มานี่ เขามา เขาก็เรียนอยู่ไทยเด้
จักคนลูกอยู่
สองคน
เออ ผู้ชายเบิด
หญิง
หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงเบิดสองบ่
ม.6 เออ อีหนึ่ง ม.4 เออ ม.5 อีหนึ่งนะ ม.6 จบแล้ว ตอน
ใหญ่มาแล้วเนาะ
จนเป็น ม.6 ม.7 มันก็ใหญ่แล้ว
นี่แหละสิรุ่นนี่แหละ อีน้อยก็รุ่นมจะหลังนี่แหละ
รุ่นพวก
แม่คือได้กินของโลกอีแท้
สาเลยบ่
โอ้ย จะไปอิจฉาแต่เด้ เดี๋ยวมึงด่ากันดิโอ้ย เอาเดี๋ยวอีกแล้ว โอ้ย จะเป็นซ่า
กูอยากฮากได้ล่างเอ้ย กูอยากฮากเด้
ปากันได้ ปากันสามมื้อแล้วนี่
บ่
ปากันแล้ว
บาดนี้ละปาบ่ได้ บาดนี้นั่น
ปาแล้ว
อยู่นี่ มากันซื่อ
มารับกันบ่ได้ บ่ได้คืน
บ่ได้ตีกันตี
บ่
ปากันบ่ได้ตีกัน
ก็บ่ได้ปล่อยด่า
สี่กันซื่อ
ก็บ่ได้ปล่อยด่ากันดอก ปากันปาด้วยดีซื่อ
โอ้ บ่ไหวเด้อหนู
เฮ็ดให้อาว่า
ปากัน ปากันได้สี่ห้ามื้อเลย
เจ้าสิได้บาป
พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมกัน คนไข้ก็ดีขึ้นหลายอีหลี ดีใจนำ
ดีขึ้นหลายแล้ว
โอ้ย
ปกติ
สีปกติแล้ว
มีแต่เพิ่มวิตามินเข้าไปแบบกินอาหาร
เออ เขาให้กิน
ซักยาวิตามินบำรุง
บำรุงเลือดเด้ กินตับ ให้เขากินตับ เพราะว่าเลือดเขากินตับ
เออ ตับหมูตับไก่ ซื้อปิ้งกิโล คนขาดเลือดขาดยาง ขาดเลือด
แล้วผัก พวกผักกับกะหล่ำ บักแตง
อันนะ
เขาเจ้ามีอันวิ
ในวิตามินนะ
ผู้อยากจักพ่อเฒ่านี่นะ พ่อเฒ่าแล้ว
พ่อเฒ่า
ไม่ก็เสี่ยว เสี่ยวพ่อเฒ่าพร
อันนี้
โอเค พี่น้องก็สิเก็บบรรยากาศส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
เขามามื้อนั้นเห็นแต่ลาว เอาไปไอ้ผู้เดียว